สวัสดีด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เห็นอุปกรณ์ที่หน่อยมีมื้อนี้ค่ะ เห็นอีหยังบ่ค่ะรู้ว่าจะบ่เป็นเมนูเมนูแซ่บๆบ่ค่ะมื้อนี้เบิ่งค่ะมื้อนี้มีพริกกี่เม็ดได้พริกไทยมาเด้อค่ะ ไปตลาดมาได้พริกไทยมาดีใจหลาย มีถั่วฝักยาวนำค่ะ ถั่วฝักยาวเด้อค่ะ อันนี้มีหัวมันหัวหัวขั่วมันค่ะ แล้วก็มีพระเอกของเฮาปูสดๆหนึ่งโตหน่อยเอาไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วหน่อยเอามาแช่กับน้ำแข็งแล้วก็น้ำโซดา หน่อยจะไม่เห็ดตำปูม่าค่ะตำปูม่าปลาร้าค่ะตำปูนะว่าเป็นตำส้มตำนะคะตำปูม่าค่ะ เครื่องอุปกรณ์อย่างอื่นก็มีน้ำปลา น้ำปลาร้าน้ำมะขามเปียก อ่ามันพริกเผา ชูรสแล้วก็น้ำตาลปี๊บแค่นั้นเองค่ะ ไปค่ะเฮาไปสโลกันค่ะ อาหารเที่ยงอีกแล้วมื้อนี้ค่ะ สิไปสโลอยากกินแนวแซ่บๆค่ะ มามาจัดน้ำหน่อยนะคะเนาะป้าค่ะแรกก็ใส่ลงไปเลยค่ะ บักพริกค่ะ หน่อยก็สิใส่ประมาณทั้งเขียวทั้งแดงค่ะ เอา กี่เม็ดดีหนึ่งสองสามสี่พ่อเด้อค่ะ เดี๋ยวสิกินบ่ได้เผ็ดหลายก็สิตายซะก่อน จะได้กินแต่น้ำอะตำปูก็บ่ได้กินนะคะ อันนี้เป็นชูรสเด้อค่ะ ใส่ลงไปก่อนแล้วก็ไปตำไปโขลกนำกันเลยค่ะ น้ำพริกเผาหน่อยเอามาสั่นละหน่อยบ่แน่ใจว่าเมนูหน่อยจะเอาน้ำพริกเผาใส่บ่ก่อนอาจจะบ่ใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนนะคะเนาะ เอาตำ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  เมนูตำของหน่อยอีกแล้วตำค่ะตำตำตำ ตำให้ละเอียดบักพริกค่ะ เอาเรียบร้อยแล้วบ่ค่ะเฮาก็สิเอาน้ำตาล ปี๊บนี่ค่ะใส่ไปเนี่ยมักหวาน ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ น้ำมะขามเปียก น้ำบักนาวค่ะบีบลงไป บีบไปเลย แล้วก็ พระเอกของเฮาคือน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าขาดบ่ได้ค่ะ ใส่ไปกะเอาค่ะประมาณสองช้อนโต๊ะนี่แหละ น้ำปลาค่ะ ครัวไทยนี่ขาดบ่ได้อีหลีเนาะน้ำปลาเนาะแม่นบ่ค่ะ เอาลงไปโซเล่โซเล่ก่อน ให้น้ำตาลมันละลาย เดี๋ยวมันสิเป็นก้อนนะคะปกติหน่อยใส่น้ำตาลทรายพอดี เหลือน้ำตาลอันมะพร้าวเหลืออยู่นิดนึง ในกระปุกก็เลยเออมาใส่นี่ก่อนปกติหน่อยจะใส่กับพวกกับข้าวอย่างอื่น ถ้าเป็นตำๆเนี่ยหน่อยสิเอามา ใส่น้ำตาลทรายซะมากกว่า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ซิมเด้อเด้อ อืมผ่านกับผ่านอีสเผ็ด เผ็ดสไตล์เก้าหน่อย น้ำพริกเผาบ่ได้ใส่เด้อ เอามาซื่อๆ เอามะเขือเทศลงไปค่ะ เสร็จแล้วหน่อยก็สิเอา ปูม้าลงไปโหลด เอาปูม้าลงไปค่ะ เป็นชิ้นๆเน้นๆค่ะ สีลงไปเลย บักทั่วหน่อยก็สิบ่ตำให้มันบุบดอก มันสิกลายเป็นตำบักทั่วแทน จะได้เป็นชิ้นๆเอาไว้กินกับเอ่อ กับปูม้าค่ะ นี่โตเดียวเนี่ยเนี่ย ตั้งแต่อันซื้อมาตั้งแต่เดือนที่แล้วซื้อมากี่โต สามโตมั้งค่ะเนี่ยโตสุดท้ายเนี่ยเบิดละเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อใหม่ โขลกนิดนึงค่ะโขลกนิดนึง แต่ระวังอันนั้นเปลือกมันด้วยค่ะ เบิ่งกล้ามมันเนี่ยสีกระโดกระเดอยู่ค่ะเห็นบ่เนี่ย เอาประมาณนี้แหละค่ะ แล้วหน่อยก็จะเอาผักอันนี้ไปแครอทกับบัก บักทั่ว จริงๆมันต้องใส่บักทั่วก่อนบ่เป็นหยังดอกค่ะหน่อยอะมักเฮ็ดกับบ่คือชาวบ้านชาวช่องเขา เอาสากกลับคืนมา <laughs> เพราะมันสามารถตำบ่ได้ ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะกินกับขนมจีนแล้วค่ะ ขนาดปูหน่อยตัดให้เป็นชิ้นน้อยๆค่ะยังบอกว่าโอ้โห อันนี้คือตำปูม้าได้ว่าแม่นส้มตำเด้อ ปกติเขาจะเอาปูม้าไปย่ำบ่ค่ะแต่หน่อยสิเอามาเอามาตำค่ะ แซ่บเด้พุ่นน่ะสีสันใส่ได้เด้อค่ะเดี๋ยวหน่อยสิไปจัดจานเสิร์ฟกับขนมจีนค่ะแป๊บนึงนะคะได้การเลยเด้อค่ะขนมจีนค่ะจัดใส่จานแล้วเฮาก็สิเอานี่ลงมา ราดลงไปเลยค่ะตำปูม้าของเฮานี่แหละค่ะ โอ้ยน้ำลายแตกสวดสวด ตำปูม้าตำปูม้าค่ะ เห็นบ่คะ โอ้โห สีสันตาแซ่บกลิ่นเนี่ยค่ะบ่ต้องบอกเลยว่ากลิ่นเป็นยังไง สุดยอดค่ะ บอกถึงความแซ่บเลยค่ะกลิ่นค่ะ เห็นบ่คะโอ้โหตำปูม้าหน่อย ตาแซ่บบ่ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวหน่อยไปเอาผักมาจัดจานเสิร์ฟให้เบิ่งเด้อค่ะเนาะว่าเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะแป๊บนึงค่ะตำเสร็จแล้วเด้อค่ะบัดนี้ค่ะมาน้องหน่อยน้องสุริชัยแมนยักษ์คนงามนะคะพี่เครีเด้อจ้าปากกาอินเดียค่ะปายุเมียฝรั่งสารคามนะคะพี่แก้วลูกเก่าแสนมาเด้อจ้า ยายจิ๋วพี่ติ๋มพี่ลิ้นอยู่ญี่ปุ่นมาเด้อจ้า พี่ชดาคุณธิดาเด้อค่ะน้องปลาเอาน้องลาตีน้องแซมมาเด้อมากินน้ำพี่หน่อยเด้อค่ะเชฟย่านเด้อค่ะชายพนมมาเด้อจ้ายายโกมน้องป้อมน้องลูกขาวมาเด้อจ้าบ่ลืมเด้อบ่ลืมสาวอำนาจในอเมริกามากินน้ำพี่หน่อยเด้อค่ะแม่รัดกินแซ่บ มาเด้อค่ะทุกๆคนผู้ใดบ่ได้เอ่ยซื้อกับมาโลดน้องจ๋าเลอมิวแฟมิลี่มาเด้อจ้า ถ้าหน่อยลืมไผก็อย่าเครียดให้หน่อยเด้อ <laughs> มีหลงมีลืมมีหลงมีลืมไปค่ะพ่อนคลิปหน้าเราสิไปโซ่ยแล้วค่ะบ่กินให้เบิ่งคือเก่าล่ะค่ะเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าช่วงนี้ ลูกเรียนหนังสือคู่มื้อค่ะต้องฟ้าวเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแล้วก็ต้องไปกินกินกินแล้วก็ต้องกลับมาให้ลูกเรียนหนังสือต่อค่ะ อย่าว่าหน่อยเด้อถ้าบ่ได้กินให้เบิ่งค่ะไปค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ Thank you so much for watching my video. Hope you enjoy and see you next clip. Bye bye.